สวัสดีครับผมชานนท์ Channel กันแล้วกัน
55 56 บาท
ไปล่าสัตว์มันเดินไปดูไป
ก็
ไปครับน้องชาย
เหลือ 5 บาท
นำเลยนำเลย
ก็พี่ก็เหลือ5 บาท
เพลงน้องผมมีเพลงนี้
เอาไป
ตอนนี้คือก็
อย่าเติมนะ
ทำไม
เปลืองเปล่าๆ
เอานี่แหละเอ้ยก่อนเนี้ย
เก็บเอาไว้
ไปล่าสัตว์กัน ไปเลยน้องชายนำเลยน้องชายพี่ถือกล้องเอง ไปเลยไปเลย
พี่
ไปไหมบอส
ไปไม่ได้
ไปเล่นบนไป เออไม่เป็นไร ไม่ต้องไป
เอาจริงๆอ่ะไปได้
เอ้า
ไปครับจักรยานน้องผมล้มแล้วกัน
เฮ้ยอย่ายางแตกไอ้แบงค์
แตกถือมีดแหลมไม่ทำอย่างนั้นเชียวไปเดินเลยอาจจะถือกล้องไม่นิ่งก็แล้วกันนะครับผม ถือกล้องไม่นิ่ง
มึงถ่ายยังนี่
เฮ้ยเงียบๆ
ถ่ายยัง
กูอาย
ฮะ
กูอายเงียบๆกูอายเงียบๆยัง
ถ่ายยัง มึงถ่ายยังตอนนี้ อายอะไรอะ
อย่าพูด ชอบแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยว บึ้งแล้วก็มาอยู่ที่นี้เลยครับผมว่ามา ผมมีพลังเยอะมาก ไปกันเถอะเราก็จะพูดทางนี้กับไม่ใช่ผมนัว ก็ลองขึ้นมา เดี๋ยวก็ไม่นิ่งกัน
ไหนอะตัวสีอะไรเนี่ยแล้วที่มันคล้ายๆต่อ
นี่น้องชายผม
พึ่งอะไรพวกนั้นแต่มันอ้วนๆ
ไปกันเถอะ ตามบนนู้นไป เลย ไปเด๋ยวเราจะวาร์ปไปดีกว่าไป
เอาเดี๋ยวป่านู้นดีกว่าไปี เดี๋ยว
เราก็จะเดินไป เดินไปเลย
ถือให้น้องฝากก่อนน้องฝากเกาะนี่ น้องไม่ชอบถือกล่องนี่ เอาถืออะไร ขี้เกียจถืออ่ะ ไม่แค่ถือไปนี่
ไอ้ถือกล้องไม่นิ่งก่อนนะไอ้ควายทุกคนอื้อขอโทษขอโทษ
ระวังเดินไปนะครับ
ไปตัดต้นกล้องไปตัดต้นกล้วยเล่นดีกว่าไป
ของเพลงก็ตัดนี่ เอ้าพี่หล่น
มาเราก็จะได้ลากปัญญาอ่อนมาครับ
ไปถือให้หน่อย
ไปเลย
แล้วทำไมเหลามึงนะ
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยว
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยว
เชื่อไหม มันอยากเติมเกม มันเลยไปหาบอส
มันจะให้บอ
เติมให้
สเติมให้
เออ
เพลงอันนี้เพลงอะจะเอาไหม
บายเอาไหม
น้องไม่เอา
เที่ยว
ไหนวะ
เราจะว้าไปเลยครับผม ไปเราก็เดินถึงครึ่งทางแล้วครับผมแต่ตรงนู้นมัน รู้สึกว่าเราเดินช้ามากเลย ไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพื่อนเราไม่มาหนึ่งคนนะคะมันเดินกลับ
เดินกลับเดี๋ยวมันก็มามันบอกถ้าเกิดมันไม่มาคือมันลูกกระตุ้นนะครับผม มันบอกว่าโคตรร้อนร้อนพ่อมึงไงควายอุ้ย แรงเกินแรงเกินขอโทษครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อยากทำให้เราเอ้ยผู้ชมก็อยากแบบถ้าเกิด อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ยังไงก็ได้ซ่อนแอบ24 ชั่วโมง ซ่อนอยู่ในบ้าน24 ชั่วโมงก็ได้ผมทำให้ครับ
ซ่อนแอบตอนกลางคืนก็ได้
ซ่อนแอบตอนคืนก็ได้เฉพาะตอนคืนนะครับไม่24 ชั่วโมง
เดี๋ยวกูตายนะครับ
ดู ตรงไหนก็ได้24 ชั่วโมงครับไปข้างหน้าเถอะ
แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำนาน
ไปแป๊บเดียวตรงนั้นไงเห็นไหม ตรงนั้นไงเดี๋ยวผมมานะครับผมถึงแล้วครับผมตอนนี้น้องผมก็จะทำการตัดต้นกล้วย เราบอกว่าจะมาทำ อะไรนะจะมาล่าสัตว์ใช่ไหมครับมันไม่มีรังนกไม่มีอะไรเลยครับ ผมเพราะช่วงนี้มันหน้าแล้งนะครับผมก็แค่นี้ จะเริ่มตัดเลยครับผมมาตัดเล่นนะครับ ผมขอตัดหน่อยนะครับตัดเล่นนะครับทำคลิปครับผม นี่นะครับผมได้มาแล้วครับผม ตัดเล่นให้หมดเลยนะครับผม เราคือช่องส่องผีบ้าพูดเลยครับ ผมจะมาทำแบบคลิปแบบทำพัง ใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับผมใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไปอ่านให้ อันนี้เป็นโทรศัพท์น้องเขานะ ฮะ ใครล่ะ ใครอยู่วะ
ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย
เรากลัวเขาด่ามากเลยครับ ก็จะด่าเราไหมครับผม
เรามาลักของเขาตัดนะครับ เราจะแค่นี้พอคุณ เราขอไปตัดเครื่อง
ไปดีกว่าครับเพราะว่า
เราไปนั่งตัด
ผมกลัวเขาด่าครับผม นู่นน้องผมได้ใบกล้วยไปแล้วครับ จะเอาไปทำไมครับน้องชาย
ไปตัดเล่นครับ ว่าไปทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ
พูดใหม่ดิ พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่ครับทำอะไรนะ
ไปตัดเล่นครับแต่ผมทิ้งแล้วไม่เล่นละขี้เกียจ เดี๋ยวผมจะไปเดินหา
โอเค บอกมีทุกคนหลุดหมดแล้วครับผมเพราะกูทิ้งหมดแล้ว แล้วเข้าไปทำใหม่ครับผม
ผม กำลังไปหา
จบคลิปแค่นี้พอบ๊ายบาย
อย่าลืมกดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ผมด้วย ผมขอได้แค่
1,000 ไลค์
พอครับ เพราะในช่องเราไม่มีคนดูคนติดตามนะครับบ๊ายบาย